ไปดูบรรยากาศเมื่อวานเอาให้ครบถ้วนเลยตะกี้ไปเร็วๆน่าตื่นตาตื่นใจนะทำไมไม่มีใครแจ้งมาจะไปสักหน่อย
อยากทานน่ะ
เมื่อวานนี้ในโซเชียลก็เผยแพร่กันเยอะเลยเขาเรียกกั้งหางแดง
เห็นแล้วแบบ ค่ะ
ขึ้นเต็มหาดแหลมแท่นเลยแหลมแท่น ลอยน้ำในทะเล ชาวบ้านก็เอาสวิงมาช้อนได้คนละหลายกิโลบางคนเป็น10 กิโลเลย
ขายกิโลละ 40
เห็นบอกขายกิโลละ 40หรือบางเจ้าก็ 3 โลร้อย
บางเจ้า เนี่ยค่ะเขาบอกมันอร่อยมากเลยนะคะ
ไม่รู้ไง
มี Facebook ท่านหนึ่งค่ะปักหมุดอยู่ที่แหลมแท่นชายหาดบางแสน แล้วก็เป็นภาพถือสวิงอ่ะท่านนี้ช้อนมาได้เยอะเลยค่ะ นี่แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งใช้ชื่อแม่พี่ทองฟูน้องเงินล้านโพสต์คลิปตอนทอดแหจับกั้งหางแดงได้เป็นจำนวนมาก
โอ้โห ได้ขนาดนี้เลยนะ
มันขึ้นมาเนี่ยเห็นเขาบอกปีละครั้งนะคะคุณผู้ชมที่มันจะขึ้นมา อีกท่านหนึ่ง Facebook คุณวรรณบ้านบึงก็โพสต์บรรยากาศที่แหลมแท่นชายหาดบางแสนคนจำนวนมากเลยค่ะมารวมตัวกันเพื่อจะมาจับกั้งหางแดง บอกเนี่ยเป็นเหตุให้คน1.8 ล้านมาอยู่กันที่แหลมแท่น กั้งหางแดงหรือเขาเรียกว่าแม่หอบอ่อนค่ะ
แม่หอบอ่อน
ชาวบ้านเขาบอกว่ารู้ข่าวว่ามันลอยขึ้นมาที่ผิวน้ำเพราะว่ามันมีคนไลฟ์ค่ะ ตั้งแต่เช้าเลยนะ 7:30 น.จริงๆกั้งหางแดงมันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่วันที่4 มีนาแล้ว
กลางคืนวันที่4 มีนา
ค่ะ
สาเหตุก็ไม่รู้เพราะอะไร รู้แค่ว่าบางแสนจะมีกั้งหางแดงลอยขึ้นมาแบบนี้ช่วงหน้าร้อน
2-3 วันมานี้อากาศร้อนมากค่ะ
แล้วจะเอาไปทำอะไร
ทอดกระเทียมพริกไทยเคยลองกินมาแล้วอร่อยมาก
นี่ โอ้อีกท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งชื่อคุณป้าทิพย์ค่ะคุณลุงทิพย์คุณลุงทิพย์ขออภัยคุณลุงทิพย์
โอ้
บอกกั้งมันจะลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำเนี่ยปีละครั้งค่ะ เมื่อวานนะขึ้นมาเยอะเลยเพราะว่าเหมือนอุณหภูมิน้ำมันเปลี่ยนแปลงปกติมันจะอยู่ในพื้นทรายพออุณหภูมิเปลี่ยนน้ำข้างล่างมันร้อนมันก็น่าจะขึ้นมาหายใจที่ผิวน้ำ 2-3 วันนี้ที่บางแสนอากาศร้อนมากค่ะ
และเท่าที่จับได้มีไข่ทุกตัวเลย
ใช่นิยมเอาไปทำเป็นเมนูกั้งหางแดงทอดกระเทียมอร่อยมาก กั้งหางแดงเป็นกั้งไม่มีพิษนะคะทานได้รสชาติอร่อยก็คือเหมือนกินกุ้งกินกั้งธรรมดากินปูเนี่ยค่ะ
ปีละครั้ง
ทีนี้ด้วยความสดไงคะใช่ไหมถ้าทอดกันสด
เห็นมีบางคนในคลิปบอกว่าให้เอาไปลวกหรือต้มก่อน เพราะว่ามันเอาขึ้นมาจากน้ำที่มันมีแพลงก์ตอน
อ๋อ
แล้วก็เอาไปผัดเอาไปทอด เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าสนใจนะ นี่
น่าลองชิม
เยอะขนาดนี้ โอ้ดูเถอะ
คือไอ้กั้งธรรมดาเวลาทอดกระเทียมก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะอันนี้โอ้โหขึ้นมา
เออ ฮะ